ถ้าเป็นไปได้แนะนำให้กินผักชนิดนี้ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nava DIY ถ้าเอ่ยชื่อถึงกระเพราควาย หลายคนอาจจะไม่คุ้นหูมาก่อน แต่ถ้าเอ่ยถึงยี่หร่า รับรองว่าจะต้องร้องอ๋ออย่างแน่นอนครับ พืชผักสมุนไพรพื้นบ้านที่เต็มเปี่ยมไปด้วยประโยชน์และสรรพคุณดีๆมากมาย ยกตัวอย่างเช่น ช่วยรักษาอาการติดเชื้อระบบทางเดินหายใจส่วนบน แก้อาการท้องเสีย แก้ปวดหัว รักษาโรคผิวหนัง ช่วยขับเหงื่อ แก้อาการเบื่ออาหาร ช่วยแก้อาการปวดท้องเนื่องจากอาหารไม่ย่อย แก้คลื่นไส้อาเจียน และสรรพคุณดีๆอื่นๆอีกมากมายครับ กะเพราควายเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ในเมนูอาหารไทยหลายชนิดครับ เช่น ผัดเผ็ดเนื้อ แกงหอย แกงอ่อมปลาดุก ผัดเผ็ดกระดูกอ่อนหมูใบยี่หร่า ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามครับ และแชร์เรื่องราวดีๆนี้ให้กับคนที่คุณรัก และพบกันใหม่คลิปหน้า